ทุกคนไปอาบน้ำกัน อยากดูใช่ไหม ไม่ดูหรอก <laughs> ตอนนี้นะครับก็อาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำงานแป๊บหนึ่งนะครับ ไป
ก็มีกระบองเพชรที่เขามีดอกนะครับ วันนี้ก็เลยต้องเข้าโรงเรียนมา เพื่อที่จะเอาเกสรนะครับ ผสมเข้าไปเกสรของอีกต้นนะครับ ผสมเข้าไปเพื่อเอาฝักนะครับนี่เวลาติดฝักแล้วเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันมีเมล็ดข้างในครับเดี๋ยวเราก็ไปเพาะเดี๋ยวเราจะไปผสมอีกต้นหนึ่งนะครับนี่ต้นนี้นะครับมีดอกนี่เกสรที่เราเก็บใส่ซองไว้นะครับเก็บจากต้นนี้ไว้เพราะว่าเขาบานไม่พร้อมกันเนี่ยก็จะเอาเกสรจากต้นเนี้ยมาใส่ในนี้นะครับเราต้องกินผลไม้ทุกวันนี่มังคุดนี่ไม่สุกนี่โอเคนะอันนี้โอเคสองลูกถัดจากต้นมังคุดมานิดนึงนะครับก็จะเป็นโรงรถนะครับอันนี้ก็จะเป็นโรงรถของพ่อของแม่แล้วก็อันนี้รถสวนก็จะไว้ในนี้แต่ว่าตรงนี้ตอนนี้เอาของเอาปุ๋ยมาวางก็เลยจอดไม่ได้ก็จะมีโรงเรือนเพาะเมล็ดของกระบองเพชรอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นบ้านของคุณทวดคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้นะครับหลายร้อยปีแล้วเหมือนกันแต่ว่าปรับเปลี่ยนไปเยอะครับเพราะว่ามันเป็นบ้านสมัยโบราณนะเมื่อก่อนมันก็จะเป็นบ้านใต้ถุนเราก็เปลี่ยนเสาขุดด้านล่างให้มันเพดานสูงขึ้นอะไรเงี้ยพ่อก็จะเป็นช่างพ่อก็จะแบบตกแต่งหมายถึงว่าอ่าคือบ้านช่างอ่ะมันไม่จำเป็นต้องสวยก็ได้ ก็ <laughs> ประมาณนั้นพ่อก็จะเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเรื่อยเรื่อยไปของแกแกก็ทำของแกไปแกก็ติดฝาผนังฉาบปูนเปลี่ยนไม้จากไม้จริงเป็นฝาเชล่าปลวกจะได้ไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าไม้จริงๆอ่ะมันมันโดนปลวกขึ้นไปหมดบางส่วนแล้วนะครับก็เลยเปลี่ยนหลังคาใหม่ด้วยอะไรใหม่ด้วยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับบ้านสไตล์บ้านๆเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะนี้อ่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงรถอีกโรงนึงนะครับแล้วก็มีตรงนี้อีกโรงนึงก็วันนี้น้องสาวไม่อยู่น้องสาวออกไปบ้านในเมืองนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูด้านในนะครับด้านในของบ้านพ่อกับแม่นะครับตอนนี้ก็จะเป็นเป็นเพดานเตี้ยๆนะครับเป็นเพดานเตี้ยๆก็ใครสูงหนึ่งร้อยแปดสิบอาจจะเดินยากนิดนึงนะครับมาตรฐานคนไทยก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับก็จะมีโซนนั่งพักดูทีวีมีแอร์มีหน้าต่างมีหน้าต่างโซนนี้ก็จะเป็นที่อ่านหนังสือของเด็กๆหลานๆเนี่ยครับเนาะหลอดไฟแบบนี้ก็เดินเดินชนเพราะว่าผมเป็นคนสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเดินชนแตกไปหลายรอบแล้วก็เลยย้ายออกไปทำบ้านตัวเองอันนี้ก็จะเป็นรูปรับปริญญานะครับ <laughs> ตอนถ่ายรับปริญญาอันนี้คือมหาเรียนจบจากมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับผมอยู่ตรง ตรงเดี๋ยวนะอยู่ประมาณเนี้ยอยู่เฮ้ยหายไปไหนผีหลอกฮะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงกลางนะครับนี่ผมอยู่ตรงนี้นี่แล้วก็อันนี้พ่อนะครับพ่อพ่อตอนนี้เกษียณแล้วครับพ่อรับราชการครูนะครับเกษียณก็ออกมาทำสวนอยู่ที่บ้านอันนี้ก็น้องสาวอันนี้น้องสาวน้องสาวเป็นพยาบาลนะครับน้องสาวเป็นพยาบาลห้องน้ำอยู่ตรงนี้ห้องนึงแล้วเดี๋ยวทะลุไปเนี้ยเป็นห้องครัวห้องนึงแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวอีกห้องนึงนะครับนี่อันนี้ก็คุณปู่คุณย่าสวัสดีครับน้องสาว นี่ชั้นบนก็ไม่มีอะไรเป็นบ้านไม้แล้วก็เก็บของรกๆอะไรเงี้ยอืม เดี๋ยวจะมาเก็บต้นตะลิงปลิงใครเคยเห็นต้นตะลิงปลิงบ้าง คงมีคนเคยเห็นแต่บางคนก็อาจจะมีไม่ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะอันนี้คือต้นตะลิงปลิงอันนี้ต้นนี้นะครับอยู่ตั้งแต่คุณทวดอยู่ก็คือหลายร้อยปีแล้วเหมือนกันต้นตะลิงปลิงต้นใหญ่มากเลยนะครับนี่ มันก็หายากนะเดี๋ยวจะเอาเก็บต้นตะลิงปลิง ไปทำยำปลากระป๋องนะครับมันเป็นทั้งปีเลยครับนี่แบบเนี้ยไปยำ เห็นแล้วน้ำลายแบบเปรี้ยวปาก เนาะ นี่จะไปเอาไปทำยำปลากระป๋องใส่ยำปลากระป๋องคืออร่อยมากครับ อ่ายังไม่เคยกินใช่ไหมยำปลากระป๋องใส่ตะลิงปลิง เด็ดเด็ดเด็ดไปหามาทำดูนะครับเป็นเมนูที่กินมาตั้งแต่โบราณนะครับคุณย่าสอนเมื่อก่อนอยู่กับย่า โตมากับย่าโตมากับยายนะครับก็เลยทำกับข้าวเป็น ด้านล่างก็มีเป็นถึงโคนนะทุกคน เอาตะกร้ามานะครับใส่กระเป๋า
ทุกคนเดี๋ยวเราจะ เข้าป่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทะลุอีกสวนหนึ่ง เราจะไปตัดกล้วยป่ามาแกงส้มนะครับ แกงส้มแกงใต้นะครับ นี่นะครับ ทางเข้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ต้องเดินดู เท้าดีๆนะครับ เพราะว่า อยู่ในป่านะครับ มันก็ อันตรายนะ เรากำลังกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวกินกันวันนี้ ก็จะมีแกงส้ม หยวกกล้วยใส่ กระดูกหมูเนาะ แล้วก็มียำปลากระป๋องใส่ตะลิงปิง มีคนถามนะครับว่า ทางปาล์มมันจะหล่นใส่หลังคาบ้านไหม ก็คือจะตอบว่าไม่หล่นนะครับ เพราะว่าเวลาเราตัดปาล์มเนี่ย เราก็จะแต่งทางที่มัน ที่มันเกะกะออกมาด้วย แล้วก็เอาจะมาเรียงข้างๆต้นอย่างนี้ครับมันก็จะไม่มี ทางปาล์มที่มันจะร่วงใส่บ้านนะครับ ก็จะเรียงอย่างนี้ นี่นี่ นี่ข้างสวนก็อย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวเริ่มมืดพอดีเลย เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินกันดีกว่า บ้านก็เปิดไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ใช้โทนไฟที่เป็นสีเหลือง มองไกลๆนึกว่าไฟไหม้นะ <laughs> คือคนที่ไม่รู้ว่าเรามาสร้างบ้านอยู่ตรงเนี้ย คนที่เขาขับขับมอเตอร์ไซค์ผ่านตรงนั้นน่ะ เขาก็จะบอกว่าเหมือนแบบ เฮ้ยบ้านใครอ่ะ เหมือนแบบไฟไหม้อยู่เลยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับนี่โหวันนี้สีเหลือง ท้องฟ้ากำลังแบบว่า มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง มันก็เลยแบบ อืม บรรยากาศนิดนึงนะครับ วันนี้มีอารมณ์แบบเนิบๆนิดนึง แล้วก็ลมที่บ้านพัดดีมากนะครับ ก็เลยชิล มีความชิลนิดนึง มีคนเป็นห่วงบอกว่าสร้างติดริมน้ำปั๊บ น่าจะยกบ้านให้สูงขึ้นมาอีก จริงๆมันก็ อ่า เรารู้เราอยู่ตรงนี้มาประมาณเกือบทั้งชีวิตอะ ก็คือสามสิบกว่าปีอะนะ ก็คือถ้าเกิดน้ำท่วมเต็มคลองเนี้ย ก็คืออำเภอที่ติดกับอำเภอเมืองอะอำเภอพุนพินอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีอย่างเงี้ย น้ำก็คือแบบท่วม ถึงหลังคา เพราะฉะนั้นถ้าเกิด น้ำตรงเนี้ยขึ้นจนถึงตัวบ้านอะ ตัวเมืองก็ไม่เหลือนะครับ บ้านไว้พักผ่อนอะเออนะไม่ดราม่านะจ๊ะไม่ดราม่า อ่ะให้ดู ลักษณะบ้านไฟเฟย ก็เหมือนเดิมเหมือนที่เคยทำคลิปไป บอกให้รีวิวบ่อยๆเนาะ <laughs> นี่ สะพานเอ่ย หญ้าน้ำพุก็เริ่มเต็มตลิ่งแล้วนะครับเนี่ย หญ้าน้ำพุเริ่มเต็มตลิ่งแล้ว วันนี้ไม่ได้ให้อาหารปลาแล้วก็ น้ำก็เริ่มแห้งนะครับแต่เดี๋ยว พอมันแห้งเยอะๆเขาก็จะปล่อยน้ำมาจากเขื่อนนะครับ ก็สบาย เราไปทำกับข้าวกินกันนะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ากับข้าวจะออกมา สไตล์บ้านสวนมันจะออกมาน่ากินขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะ ปอกหยวกกันนะครับก็คือจะเอาเกลือ เกลือป่นเกลือผงนี่แหละใส่ไปในน้ำด้วย เวลาปอกมันจะได้ไม่ดำนะครับ โรย อันนี้เดี๋ยวลอกออกก่อนนะครับเพราะว่ามันแก่มันจะเหนียว หยวกกล้วย กินคนเดียวไม่ต้องเอาเยอะ อ่ะ แล้วนะครับแกงส้มหยวกกล้วยแล้วก็ใส่ กระดูกหมู ซี่โครงหมูแล้วก็อันนี้ยำปลากระป๋องนะครับแล้วก็ใส่ตะลิงปิงแล้วก็มีพริกมีหอม บีบมะนาวใส่นิดนึงนะครับนี่ยังไม่ได้คนนะครับลักษณะหน้าตาก็ประมาณนี้มาใครอยากกินกับข้าวบ้านๆมาที่บ้านนี้ได้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับช่องณบ้านสวนนะครับบ๊ายบาย